สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการปลูกทุเรียน เข่งนะครับ นะครับเนี่ยครับนี่ต้นทุเรียนเข่งนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าต้นทุเรียนเข่งต้นเนี้ย ผมได้ทดลองปลูกเอาไว้นะครับ ปลูกเอาไว้ในเข่งนะครับ เมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับ ถ้านับระยะเวลาเมื่อหกเดือนที่แล้วต้นนี้ก็จะอายุประมาณหกเดือนนะครับ หลังจากเราปลูกลงไปในเข่งนะครับ แต่ทีนี้ทำไมผมถึงอยากจะเอาต้นทุเรียนเข่งต้นเนี้ยมาปลูกลงดินนะครับ เอ่อเนื่องจากนะครับว่าตอนเนี้ย เหมือนกับว่ารากเขานะครับ มันจะมันจะกระจายไปไกลแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่มันมีไม่เพียงพอนะครับเนาะมีไม่เพียงพอผมก็เลย ว่าจะย้ายเขานะครับ เอามาไว้ในลงเอ่อย้ายจากในเข่งเนี่ยนะครับ มาไว้ในดินเลย ลงดินเลยนะครับ โดยผมจะปลูกทุเรียนเข่งเนี่ย ใช้วิธีการปลูกแบบไม่ขุดหลุมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแบบไม่ขุดหลุมนะครับ แบบไม่ขุดหลุมคือยังไงก็คือว่าเหมือนกับว่าเราเอา ต้นทุเรียนนะครับไม่จำเป็นต้องต้นทุเรียนเข่งก็ได้นะครับ เป็นต้นทุเรียนที่อยู่ในถุงชำก็ได้นะครับ เอาไปวางไว้บนดินนะครับ เนาะแล้วเราก็เอาดิน จากโซนอื่นน่ะมาไว้รอบๆนะครับ แล้วเราก็โกยไปหาเขานะครับเนาะแต่ลักษณะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงเนี้ย ทำไมมันเหมือนหลุมผมต้องบอกก่อนเนาะเพราะว่าผมได้ทำโคกไว้นานแล้วนะครับ ตรงนี้นะมันเป็นโคก ทีนี้เมื่อมันเป็นโคกใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับว่าดินมันอยู่ล้อมรอบอยู่แล้ว นะครับเนาะเราก็เลยต้อง ขยายดินออกให้กว้างมากที่สุดนะครับ ให้เหมือนกับว่ามัน มันไม่ได้เป็นหลุมนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่เป็นหลุม เพราะว่าเดี๋ยวพอผมเอาทุเรียนเข่งเนี่ยลงไปไว้ ตรงเนี้ยใช่ไหมครับตรงกลางใช่ไหมครับมันก็จะเหลือพื้นที่รอบๆอีกเยอะนะครับ ตรงนี้นี่แหละนะ ที่มันสำคัญก็คือว่าเราจะโกยดินไปปิดเขาแค่นั้นเองนะครับเนาะผมเลยเรียกว่ามัน เป็นการปลูกแบบไม่ขุดหลุมนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำโคกไว้นะครับ ไม่ได้ทำโคกไว้ก็สามารถที่จะ เอาต้นทุเรียนเนี่ยวางไว้ตรงกลางแล้วเราก็เอาดินมาไว้รอบๆเลยนะมา มาโกยรอบๆอย่างนี้เลยเหมือนเป็นโกยไว้นะครับ แล้วเราก็ค่อยโกยดินเข้าไปนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ปลูกกันเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นการสาธิตในแบบของผมนะ ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นในแบบของผมนะครับเนาะก็เลยจะเอามาแชร์กันเผื่อใครอยากจะเอาไป ใช้หรือไปปรับใช้ในการปลูกของแต่ละคนนะครับโอเค ก่อนอื่น ทุเรียนเข่งตัวนี้ผมเป็นคนปลูกด้วยตัวเองนะครับเนาะย้ายจากถุงชำมาไว้ในเข่งเนาะถ้าท่านผู้ชมอยากจะปลูกสามารถไปซื้อแบบทุเรียนเข่งต้นโตจากที่ร้านก็ได้นะครับเนาะแต่นี้ผมเอาของผมมาปลูกเองนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไม่ต้องมีอะไรมากเนาะอย่างที่ผมบอกเนาะ เตรียมดินเอาไว้รอบๆนะครับ รอบๆอย่างนี้เลยนะเนาะแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีโคกแล้วท่านผู้ชมต้องขุดให้มันกว้างมากที่สุดนะอ่าจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ เราก็เอาทุเรียนเข่งเนี่ย ลงไปวางไว้ตรงกลางนะครับเนาะ เอาไว้ตรงกลางเลยนะครับ อย่างนี้นะ ให้มันเสมอกับพื้น พื้นดินที่เราวางไว้นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ ขุดแบบนี้ให้มันขยายกว้างแบบนี้นะครับวางไว้พื้นดินก็ไม่เป็นไรเราวางเลย แล้วเราค่อยเอาดินโกยไป จากนั้นเราทำอะไรต่อครับ ทีนี้เข่งมันจะยากกว่าถุงใช่ไหมครับ เราจะต้องตัดนะอ่ะตัด ตัดตูดเข่งก่อน ต้องเอาตูดเข่งออกก่อนนะครับ ทีนี้ผมได้ตัดไปบ้างแล้วนะ เดี๋ยวนะครับผมกำลังดูว่า โอเค นะครับตัดไปเลย ครับ แบบนี้เลยนะครับตัดไปจนจนสุด อ่ะ ตรงนี้ผมจะตัดบ้างเห็นไหมครับนี่ก็จะสุดตรงที่ผมตัดไว้แล้วแค่นี้เองนะครับจากนั้นทำยังไงต่อ จากนั้นเราก็ เดี๋ยวเราต้องเอานะครับพลาสติกที่อยู่ก้น เอ่อ ก้นตะเข่งเนี่ยออกมานะครับเพื่อให้รากเขา ไปได้ต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับต้องค่อยๆนี่นะครับ ปลูกทุเรียนเข่งจะยากหน่อยนะครับ เนาะถ้าถ้าไม่จำเป็นก็ <laughs> อยากท่านผู้ชมปลูกแบบ ถุงชำดีกว่า นะแต่ทีเนี้ยผมเสียดายต้นนี้นะเพราะว่าผมทดลองไว้ตอนนั้นผมทดลองไว้มีคลิปอยู่นะครับมีมีคลิปต้นนี้ที่ผมทำไว้ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ ต้นนี้คือผมอยากรู้ว่าปลูกทุเรียนเข่งเนี่ย มันจะปลูกแล้วมันจะรอดไหมซึ่ง ซึ่งมันก็รอดนะครับอ่ารอดเห็นนะครับรอดมาถึงทุกวันนี้ ก็อายุประมาณหกเดือนแล้ว นะครับ จะยากนิดนึงนะครับ เห็นรากไหมครับเนี่ย รากเขาเต็มเลย อ่ะนี่เอาออกไปอย่างนี้เลยนะครับ เห็นรากทุเรียนเขาไหมครับเนี่ย ทีนี้ก็ทำไงครับเราก็ค่อยๆนะครับค่อยๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ ค่อยๆกบก่อนนะครับค่อยๆกบ นะเราก็กบ ไปได้เลย กบไปได้เลยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีพื้นที่ค่อนข้างเหลือเยอะทำไมผมถึงบอกให้เว้นพื้นที่ไว้อย่างนี้เพราะว่า เวลาเราใส่ดินเข้าไปครับ นะครับเวลาเราใส่ดินเข้าไปเนี่ย บริเวณรอบข้างเขาเนี่ย มันทำไมครับพื้นดินมันก็จะร่วนซุยถูกไหมครับ เนาะเราต้องรู้ก่อนเนาะว่าระบบรากทุเรียนเขาเป็นระบบรากตะขาบนะครับหรือรากฝอย นะครับการที่ทำให้ดินร่วนซุย บริเวณ ต้นเขาเนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อมันจะเป็นอะไรครับจะทำให้ รากทุเรียนเนี่ย นะครับสามารถที่จะไปหาอาหารได้ง่ายนะครับเพราะว่าดินมันไม่ได้แข็งถูกไหมครับมันก็ชอนชัยไปได้ง่ายนั่นเอง นะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ ตะกร้าต้องเอาออกด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ตัดบางบางคนเขาไม่เอาออกนะ แต่ผมเนี่ยเอาออกเลย นะ เมื่อกี้ผมก็ลืมตัดตะกร้าแต่ไม่เป็นไร จริงๆเนี่ยมันออกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัดตัดไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับทุเรียนเข่งเราก็ใช้ตะกร้าอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเราจะออกได้ นะครับยังติดอยู่ เห็นไหมครับว่ามันปลูกยากนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะปลูกทุเรียนเข่งเนี่ย แต่บางบางหลายท่านที่ผมเห็น บางท่านเขาก็บอกว่าตะกร้าเนี่ยตัดแค่ตอน เอ่อเอาตูดออก เนาะ แต่ผมเนี่ยเอาออกหมดเลยดีกว่า นะครับให้เขา ไอ้นั่นเลยทีเดียวนะมันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาที่หลัง นะครับ จะได้แล้วครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่าโอเค เห็นไหมครับมันปลูกยาก เพราะตะกร้าเนี่ย มัน เขาเรียกอะไรข้างล่างมันเล็กข้างบนมันใหญ่ใช่ไหมพอเราจะเอาออกเนี่ยมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ นะครับอ่า เรียบร้อย ครับแล้วก็ออกนี้ได้เลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นยังไง เราก็ตัดอย่างนี้เลยนะออกง่ายกว่า เลาะลงไปไม่ต้องรอบเหมือนเมื่อกี้ นี่ครับ เสร็จ ผมเอาตะกร้าออกเลยนะครับบอกก่อนแล้วเราก็โกยเข้าไปเลยเหมือนเมื่อกี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ผมขอใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อยเนาะเพราะมันเป็นดิน ที่แบบแน่นแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะใช้ จอบช่วยนะแต่ตอนนี้ผมใช้มือก่อนตรงนี้มันโกยได้อยู่นะ อย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับพื้นที่มันค่อนข้างจะเหลือเยอะเห็นไหมครับ พอดี โอ้ยมันต้อง <laughs> เอาลงดินแล้วนะครับผมก็เลยมาทำคลิปเลย นะครับสาธิตการปลูกให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับต้นนี้ ทุเรียนเข่ง ผมปลูกไว้หกเดือนแล้ว ใครอยากเห็นว่าตั้งแต่ผมปลูกแต่ตอนแรกอะนะครับก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะ นะลองไปดูได้ว่าต้นนี้ผมปลูกยังไงนะครับ ทำไมเราถึงรอดมาถึงตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าทำไมถึงรอดมาถึงตอนนี้ นะหกเดือนเขาไม่ตาย โอเค นี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็โกยดินเข้ามานะ โกยดินเข้ามาเลย เน้นย้ำนะครับอย่าให้ดิน เขาสูงกว่า โคนต้นทุเรียนที่เราปลูกลงไป นะครับห้ามห้ามให้สูงกว่านะ โอเคครับ เห็นไหม ตรงนี้มันมีดินของมันอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปอะไรกับเขาแล้วครับ เราให้มันพอดีกันอย่างนี้ นะครับ ปลูกทุเรียนเข่งก็จะ เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่า เข่งมันใหญ่ นะถ้าปลูกก็ปลูกอย่างผมเนี่ย คือผมเอาตะกร้าออกเลยนะครับถ้าปลูกแบบไม่เอาตะกร้าออกก็ลองไปดู ของคนอื่นๆได้นะครับ โอเคเป็นอันว่าเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเกลี่ย ตรงนี้รอบๆให้มัน เสมอเสมอกันอีกทีนึง นะครับเดี๋ยวผมจะเกลี่ยต่อหลังจากทำเอ่อหลังจากจบคลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว อ่า ผมถึงบอกก่อนเออต้องบอกก่อนนะว่ามันปลูกแบบไม่ขุดหลุมคือยังไงสังเกตไหม ว่ารอบๆเนี่ย มันไม่ใช่เป็นดินที่มันแน่นอยู่แล้วตามเหมือนอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมมันจะแน่นเนี่ยแน่น เห็นไหมแน่นมาก ใช่ไหมครับเราถ้าขุดหลุมแล้วเราลงไปข้างๆมันก็แน่นแล้วรากมันก็ชอนชัยยากแต่ บริเวณเนี้ยที่ผมบอกโกยดินไปให้มัน มีพื้นที่กว้างๆเยอะเห็นไหม ตรงนี้มันไม่แน่นแล้วเห็นไหมครับเนี่ยร่วนซุยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าร่วนซุย เห็นไหม อ่าช่วงเวลาตอนนี้กว่าทุเรียนจะฟื้นตัวเนี่ยนะครับระบบรากเขาเนี่ยจะได้ เนาะชอนชัยไปได้ง่ายๆนะครับเนาะ ชอนชัยไปหาอาหารได้ง่ายๆนั่นเองโอเค นะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับทุเรียนเข่งนะครับ เนาะขั้นตอนก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรยุ่งยากก็ตามนี้นะครับส่วนวิธีการดูแล ต้นทุเรียนนะครับหรือ ข้อห้ามต่างๆในการก่อนที่เราจะปลูกทุเรียนเนี่ยนะก่อนที่จะปลูกและแม้แต่เอาพวกวิธีการดูแลนะครับการรดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยผมได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับมีคลิปอยู่ใน เอ่อ อยู่ในช่องของผมอยู่แล้วเนาะลองไปย้อนดูได้เนาะอันนี้ผมจะไม่ได้อธิบายแบบละเอียดนะแต่ แค่จะมาปลูกให้เห็นนะครับเนาะว่าทุเรียนเข่งเนี่ยปลูกประมาณไหนแล้วกันว่าเรียกว่าปลูกประมาณไหนเนาะยังไงถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเอ่อหรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเนาะสอบถามกันได้นะครับผมถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะครับเนาะแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าท่านผู้ชมมีวิธีการปลูกยังไงนะครับแต่ถ้าของผมเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมสามารถเอาไปปรับใช้ได้ก็ ผมก็จะดีใจมากนะครับเนาะโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับนี่พอปลูกเสร็จแล้ว ชมต้นทุเรียนอีกสักรอบหนึ่งต้นนี้ผมปลูกมาหกเดือนแล้วนะครับเป็นทุเรียนเข่ง นะจากนี้ผมก็จะลองดูแลเขาเนาะผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะเพราะว่าผมปลูกในเข่งมาหกเดือนพอเราเอาลงหลุมเนี่ย การเจริญเติบโตของเขาจะดีกว่าปกติไหมหรือ อาจจะไม่เจริญเติบโตก็ได้เดี๋ยวมาติดตามดูไปพร้อมๆกันนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามดูพร้อมกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ